ชั่วโมงเขาต้องการทำงานทั้งวันทุกวัน เพราะการทำงานตลอดเวลามันทำงานให้ความสุข มันทำงานด้วยจิตที่เป็นกุศล มันคือการสร้างกุศลตลอดตลอดตลอดเลย นะทุกคน แต่เมื่อก่อนตอนที่เรา ไม่มี MSR หรือหลายๆคนตอนเนี้ยที่เขายังไม่มี MSR สังเกตไหมเพื่อนๆ เมื่อไหร่จะถึงวันหยุดสักทีเนาะ เมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวสักทีเนาะ เมื่อไหร่จะอะไรเงี้ย คือรอ รอหาวันหยุด รอหาวันหยุด แต่พอเราอยู่ในระบบ MSR นะคุณต้อย มันอยากทำงาน เพราะทุกๆการทำงานมันคือกุศล สติ MSR ว่างมันคือคาถาเพิ่มกุศล และมันเป็นการทำงานอย่างมีความสุข คุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่มันจะเป็นการทำงานแบบมีความสุข มีความสุขได้เงินแล้วมีความสุขแล้วได้กุศล แล้วไม่ต้องเอาเงินจากตรงเนี้ยไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นกุศล เมื่อก่อนหา